โอเคครับทุกคนได้เวลามาต่อกันนะครับก็รอบนี้นะฮะได้เวลาที่เราจะมาเปิดตั๋วกันบ้างนะครับตอนนี้มันมีอยู่70ตั๋วใช่ไหมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่าช่วง part 3จะมาอีกประมาณ30ตั๋วใช่ไหมทุกคนก็มาลุ้นกันก่อนนะครับทุกคนคือขอแค่ได้โกจิต้าก่อนนะครับทุกคนเผื่อจะเอาตั๋วนี้ไปใช้กับตัวอื่นที่ผมยังไม่ได้นะทุกคน โอเคมากันเพียบเลยจุดนี้ ฟิวชั่น yes มาครับมาทุกคน ฟิวชั่นครั้งแรกนะครับของตู้นี้เลย โอเค คือฟิวชั่นนี่ก็จะหมายถึงว่า feature เหมือนกันใช่ไหมน่าจะคล้ายๆกับ โอเค มันก็โกจิต้าแหละทุกคน แต่ไม่ใช่ตัวดี <laughs> เอาตัวใหม่สิ โอเคแหละนะทุกคนนะ พูดไม่เคลียร์เองแหละนะครับ โอ้ตกใจหมดเลยทุกคนคือเห็นเงาเป็นเบจิต้านี่ว่า <laughs> โอ้ my god จำเงาไม่ได้แล้วทุกคน ก็ประเด็นคือถ้าผมได้กับตัวในโกจิต้าเนี่ยผมอาจจะกลับ ไม่แน่ใจว่าจะเปิดตู้โกฮังฟิสเตอร์ก่อนดีไหมทุกคนแต่จริงๆถ้าเรียงตามลำดับเนี่ยผมอยากได้ Super Saiyan 3โกคูสุดนะทุกคน ตัวที่แปลงเป็น Super Saiyan 4เนี่ยอันนั้นคือเหมือนจำเป็นต้องมีนะทุกคนนะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวไว้แลกเหรียญเอา <laughs> นะฮะโอเคมีเบจิต้ามาครับฟิวชั่นอีกสักที yes ฟิวจัง มาจัดมาเลยดีกว่านี้เลยดีกว่ามา ลุย ลุย จัดไป อันนี้แหละทุกคนคือมันเป็น feature ใช่ไหมนะครับดังนั้นเนี่ย โอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับทุกคนที่เราจะได้ Super Saiyan เอา ก็บ่นไม่ได้นะทุกคนนะบีสก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับในตู้นี้นะทุกคนคือบีสผมอยู่ที่ 55% เนาะก็ ไปเปิดทางเพิ่มน่าจะดีเหมือนกันนะครับยังไงก็เก่งอ่ะบีสนะครับทุกคนนะยังไว้ใจได้ดีมากๆอยู่ตัวหนึ่งเลยนะฮะ แน่นอนว่าดีกว่าได้ UI Goku แน่ๆสำหรับผมนะจุดนี้คือ เยอะเยอะไม่รู้จะเยอะไงแล้วนะฮะโอเคไปถึง รอบต่อไปกันเลยครับผม ตัวนี้ก็เริ่มมาได้ดีเหมือนกันนะทุกคนแอนิเมชันออกมาดีพอสมควรแต่โกคูผมยังไม่หายเทาเลยทุกคนมีใครเป็นกันบ้าง มันแก้ยังไงเหรอนะฮะ อันนี้ก็คือปิดเปิดไปไม่รู้กี่รอบแล้วนะทุกคนนะอัปเดต patch ก็แล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะฮะ งงมากนะครับ เห็นบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นใช่ไหมนะฮะบางคนบอกว่าเป็นสีของความเกลือ ก็ดูเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนแล้วผมก็เกลือพอสมควร <laughs> นะฮะ ดูจากลักษณะแล้วอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะครับทุกคน มีใครที่แบบเป็นโกคูสีเทาแล้วโชคดีบ้างไหมนะฮะลองมาคอมเมนต์กันบอกกันบ้างนะฮะ ไปกูหังเอามาทำไมเนี่ย โอเค ตั๋วเริ่มจะแผ่วแล้วทุกคน คือประเด็นคือนั่นแหละทุกคนคือถ้าเป็นถามว่า part 2ผมอยากได้ตัวอะไรบ้างท้ายเรียงอ่ะแน่นอนซุปเปอร์โกจิต้าอันดับ1อยู่แล้วแต่อันดับ2อันดับ3เนี่ย คือ แน่นอนมันต้องโกฮังอยู่แล้วทุกคนใช่ไหมเพราะว่าโกคูฟรีเซอร์แบบแอนิเมชันคือแบบ มันเป็นอย่างนั้นอ่ะทุกคนคือประเด็นคือถ้าจะออกแบบ LR มา6ตัวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ผมรู้สึกเลยนะผมอยากให้เขาแบบมีความแบบกระจาย budget ไปให้มันถึงทุกตัวกว่านี้ทุกคนคืองบมันดูมันไม่ถึงทุกตัวจริงๆอ่ะ นะฮะแล้วมันทำให้คือบางตัวก็เป็นตัวที่คนรอคอยกันมานานใช่ไหมทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวเบจิต้าตัวเดี่ยวอีโวบูอย่างเงี้ยนะครับแบบคู่กับ UI Goku ที่ทั้งที่มันฟังดูเท่มากๆเลยใช่ไหมทุกคนโอ้โหเกลืออีกแล้วนะฮะแต่มันกลับกลายเป็นว่าเนี่ยเขาดันทำมาแค่เนี้ย Active Skill ก็ไม่มี นะฮะโอเคไปกันต่อครับทุกคนคือนั่นแหละคือประเด็นคือมันควรจะ ถ้าจะทำมา6ตัวอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะทุกคนมันควรจะทุกตัวมันควรจะแบบเท่าเทียมกันหน่อยนะครับอย่างน้อยแอนิเมชันมันควรจะแบบอยู่ในระดับเดียวกันอ่ะ โอ้โหคำไม่ห้าไม่ห้าเฉย คือมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าอย่างโกจิต้าเบจิโต้อย่างเงี้ยคือแอนิเมชันแบบ top tier เลยโอเคจอได้อีกทีอีกทีอีกที ไม่นะฮะแต่ผิดกับตัวอย่าง เบจิต้า Evolution Blue เนี่ยนะครับทุกคนหรือว่า แต่จริงๆของว่า part 2ก็สวยหมดนะแต่ว่าคือมันอาจจะไม่แบบ ไม่ได้ perfect ขนาดพวกตัว headline อย่างโกจิต้ากับเบจิโต้ก็จริงอะทุกคนแต่ว่า ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันแย่เข้าขั้น Blue Evolution Vegeta นะครับทุกคนแต่โดยรวมมันคือดีหมดนะฮะแต่นั่นแหละ แล้วมันก็เอาจริงๆอันภาพรวมมันก็ไม่ดีสำหรับ คนเล่นด้วยแหละนะครับทุกคนนะเราจะเก็บยังไงหมดใช่ไหม6ตัวเนี่ยนะฮะ สถานการณ์ผมเนี่ยคือยากลำบากมากทุกคนนะ <laughs> โอเค เบจิต้าก็ไม่ฟิวชั่นอีกเยี่ยมมากนะฮะคือมันควรจะ ผมว่า4ตัวเหมือนเดิมอะดีละ และอีกอย่างหนึ่งคนคือประเด็นคือแท็กตัวร้ายเนี่ยทีมตัวร้ายเนี่ย <laughs> เงียบเหงามากนะฮะ คือถ้าเราไม่ได้ฟรีเซอร์ที่บังเอิญเป็นฟรีเซอร์ไปอยู่กับโกคูแล้วเขาทำเป็นไอแบบไอ category ใหม่ที่มันผสมระหว่างโกคูแบบเอาแบบ category เอาพวกลิงก์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมันไปอยู่แบบมีทั้งตัวร้ายทั้งตัวดีอ่ะเราก็คือไม่ได้เท่ากับไม่ได้ตัวร้ายเลยถูกไหมทุกคนนะฮะ แต่ก็นั่นแหละนะครับทุกคน ก็10 ปีแล้วเนาะเขาคงอยากขายให้ได้ดีที่สุดเลยนะครับทุกคนเนาะ แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงนะฮะ เอาจริงตัวร้ายเท่ๆก็มีเยอะแยะเนาะใช่ไหม โอเคทำไมมันเกลืออย่างเงี้ยล่ะตัวโอ้ my god นั่นแหละนะฮะน่าเสียดายนิดนึงนะครับ Dokkan ในจุดคือแน่นอนว่า โอเคอีกสักทีอีกสักทีสักทีไม่ ยอดเยี่ยมมากทุกคนดวง <laughs> ตัวของผม จะไปแล้วนะฮะ แต่ก็แน่นอนว่า นะครับเบจิโต้นี่ก็คือมันเท่มากๆทุกคนเบจิโต้โกจิต้านี่คือเท่สุดๆแล้วเนาะนะยังไง โอเคฟรีเซอร์ตัวนี้ล้นไม่รู้จะล้นยังไงแล้วนะครับยังไงมันก็เป็น Anniversary ที่ดีมากๆไปแล้วแหละนะครับทุกคนขึ้นหิ้งเลยนะฮะ โอเคครับกลับมาต่อกันกับรอบเพชรนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวผมอัดคลิปมารวมๆกันมาแปะๆแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคือเก็บเพชรพอผมก็เปิดเอาเลยแล้วกันนะฮะในจุดนี้โอเค โอวาดีดาครับมาฟิวชั่นด้วยเจ๋ง โอเค ในจุดนี้คือ ผมขอแค่ เอาจริงๆนะเราหวังน้อยนะทุกคนคือขอแค่อย่างน้อยได้ เบจิโต้กับโกจิต้าเนี่ยผมสามารถไปจาก Anniversary นี้แบบรู้สึกโอเคได้แล้วอะทุกคนนะหลังจากนั้นค่อยไปตามเก็บตัวที่เหลือเอานะครับโอ้ยไม่ต้องมาแล้ว UI ได้โปรดขอร้องพอเถอะ ได้โปรด UI เลิกมาได้แล้ว ได้ไหม โอเคบีรุสมาอีกตัวครับ perfect เลย ก็ บีรุสตัวนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะทุกคนนะแต่นั่นแหละทีมยากนิดนึงเนาะ Successor โอเค โกเทนคูสโอเคจบนะฮะต่อไปกัน ในจุดนี้นะฮะทุกคนเบจิต้ามาอีกแล้วนะครับ เราจะเกลือแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ทุกคน คือหลักๆเลยทุกคนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเอาแค่แบบเบจิโต้โกจิต้าได้เนี่ยเล็ง2ตัวนี้ให้ได้ก่อนทุกคนเอาชัวร์สุดคือถ้าถามว่าตัวไหนใน6ตัวนี้ทุกคนเอาเบจิโต้ให้ได้ก่อนนะครับเคลียร์เบจิโต้ให้ได้ก่อนเพราะเบจิโต้เนี่ยเป็นอันดับ1แน่นอนนะครับและ leader skill เขาดีมากๆนะครับใช้ได้อีกยาวๆและตัวเลขมันสูงมากนะครับคือฝั่งโกจิต้ายัง leader skill ไม่ดีเท่าเบจิโต้เลยทุกคนแต่นั่นแหละโดยรวมคือพยายามถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะเอาเบจิโต้ตัวเดียวก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไล่เปิดอาจจะลองมาเป็นโกจิต้าก็ได้นะครับโอเค ในใจผมนะผมรู้สึกว่าโอเค เบจิโต้อันดับ1โกจิต้าอันดับ2ใช่ไหม แล้วผมว่าโกฮังกับ Super Saiyan 3โกคูดูเท่าๆกันทุกคนยังวัดไม่ได้ตรงๆเนาะแต่ผมรู้สึกว่า Super Saiyan 3ดูสนุกกว่านะส่วนตัวของผมอะเนาะแล้วก็น่าจะเป็นโกคูฟิเซอร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยบู Evolution Vegeta นะครับ โอเคและตลกหน้าตลกคือบู Evolution Vegeta เป็นตัวที่ผมได้เยอะที่สุด <laughs> นะคุณนะ คนมันดวงมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะเราทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับทุกคนโอเคไปที่รอบฟรีกันเลยนะครับ พอละนะครับจุดนี้ เดี๋ยวคงต้องไปเก็บเพชรกันเพิ่มอีกนะฮะหลังจากนี้ <laughs> ก็ไม่ได้พอหรอกนะฮะทุกคนพูดไปงั้นแหละจริงๆก็คือเราลุยกันเต็มที่โอเคเทนจิทังกับเจ้าสื่อ จัดไปเลยเฮ้ยเทโน yes เฮ้ยมาแล้วทุกคน โอเค <laughs> นึกว่าจะไม่ได้แล้วโอ้ my god เฮ้ยและตู้ Dokkan เฟสมันดีนะทุกคนนะคือเราได้เซนโอมิติโลเซ่นี่คือจบจริงๆนะฮะไม่เหมือนตู้คาร์นิวัลนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเซนโอไม่ว่าจะเป็นมิติโลเซ่ไม่ว่าจะเป็นวิสย้อนเวลา มันอาจจะออกเป็นตัวที่นี่ Fake Out ด้วยโอเคอันนี้แหละมา yes yes มาแล้วทุกคนโอเค เรียบร้อย <laughs> เราได้เซนโอเลยเนาะจบเลยนะครับก็ โอเคเรียบร้อยกันไปนะครับก็ แน่นอนว่าผมก็คงจะพยายามเก็บเพชรมาเปิดตู้นู้นตู้นี้เพิ่มแหละทุกคนเดี๋ยวอาจจะไปเปิดตู้โกฮังกับฟรีเซอร์เล่นนะครับคงจะไม่เปิดตู้แรกใหม่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวล็อกตัวไว้ก่อนนะฮะเพราะตู้แรก ฝั่งคาร์นิวัลผมเกลือมากเดี๋ยวออกเป็น เบจิต้าไม่ไหวไหนขอดูการ์ดหน่อยโอเค อ๋อโอเคข้างหลังเป็นโกคูจะฟิวชั่นนะครับ การ์ดสวยมาก แล้วก็สลับไปฝั่งเป็นอันนี้เป็นเบจิต้ากำลังฟิวชั่นอยู่ข้างหลังโอ้โห สุดยอดเลยทุกคนออกแบบการ์ดสวยมากๆนะครับ แล้วการ์ดมันคมมากๆแบบลายเส้นคมกริบนะครับเดี๋ยวไปดูร่างโกจิต้าหน่อยนะครับ โอเคต้องสลับมาเป็นเบจิต้าก่อนนะครับ คือตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไม เบจิโต้ถึงใช้คาเมฮาเมฮาเฉยๆใช่ไหมทุกคนตอนนี้เราก็คงน่าจะรู้กันแล้วนะครับเพราะว่าโกจิต้าเราใช้ Final Flash นั่นเองนะครับทุกคน โคตรเจ๋งอ่ะนะฮะก็คือเอาไปคนละตัวแหละนะครับเปรียบได้ว่าเบจิต้าเป็นโกจิต้าใช่ไหมส่วน โกคูเป็นเบจิโต้เหรอจริงๆมันน่าจะสลับกันนะทุกคน <laughs> แต่ว่าการ์ดสวยมากนะครับทุกคนการ์ดเท่สุดๆนะครับนี่ก็คือได้มาเรียบร้อยแล้วนะคนก็ถือว่า anniversary นี้ผมก็ค่อนข้างโอเคแล้วแหละนะครับทุกคนได้2ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นเรียกว่าเกลือจ๋าอะไรขนาดนั้นหรอกนะทุกคนนะก็ใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ เดี๋ยวรอดูคลิป showcase ซุปเปอร์โกจิต้าได้เลยครับผม แล้วเจอกันครับ